สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะ ช่องของเกษตรก้าวนําทางกลับมาแล้วผู้ชมครับ คลิปนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาที่หมู่บ้านนาคานะครับ จังหวัดอุดรธานีเป็นหนึ่งแหล่งเนรมิตที่สวยงามอีกหนึ่งแหล่งหนึ่งนะครับนะ ซึ่งที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มาก แล้วก็เป็นที่เคารพนับถือนะของลูกหลานของปู่นะครับ ท่านใดที่ยังไม่เคยมาจะพลาดไม่ได้เลยต้องมานะครับ สายมูจะต้องมาสายโชคลาภก็จะต้องมาที่นี่ ได้ข่าวว่าที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ ขออะไรก็เป็นจริงนะครับ อันดับแรกเลย พอเราเข้ามาแล้วเราจะเจอรูปปั้นของท้าวเวสสุวรรณใหญ่มากนะครับ แล้วก็จะมีศาลปู่นะครับ ศาลปู่ย่านะ แล้วเข้ามาอีกนิดนึง เราก็จะมาเจอปราสาทของพ่อปู่ศรีสุโธ ณที่ตรงนี้แหละครับชมครับ เป็นที่กราบไหว้และขอพรนะครับนะ มีผู้คนหลั่งไหลเข้ามาเยอะมากนะครับ ไม่ขาดสายณที่นี้นะครับ ซึ่งระยะทางที่เราเข้ามาอาจดูเหมือนว่าข้างในจะไม่มีอะไรนะครับนะ แต่พอมาถึงแล้วท่านผู้ชมครับ เป็นอะไรที่มหัศจรรย์มาก เป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากนะครับ แล้วก็ทำให้ตาสว่างขึ้นมาทันทีนะครับ นะฮะ ท่านใดที่ยังไม่เคยมานะครับ จะพลาดไม่ได้เลย ต้องมา ลูกหลานอุดรต้องมานะครับ ตรงนี้นะฮะ นะฮะ ผู้สร้างก็คือท่านด็อกเตอร์นะครับ ได้เป็นผู้สร้างณที่นี้ประวัติความเป็นมานั้นก็มีหลายหลายอย่างอยู่นะครับ แต่ว่าคลิปนี้เราไม่ได้สัมภาษณ์ท่านนะฮะนะนะนี่มีโอกาสอาจจะได้สัมภาษณ์ ตอนนี้เราก็เข้ามาแล้วก็มาขอพรกราบไหว้ ก่อนที่เราจะเข้ามาขอพรนั้นเราต้องไปบูชาเครื่องบูชาก่อนนะครับ ที่ด้านหน้านะฮะ ตรงปากทางเข้านะฮะ ที่นายเกษตรถ่ายไว้นะครับนะ เป็นเคาน์เตอร์ด่านแรกเลยที่เราจะเข้ามานะครับ ซึ่งชุดบูชาหรือว่าชุดบ้ายตัวนี้ไม่แพงด้วยนะครับ ไม่แพงด้วยนะครับ ก็ถือว่า ถือว่าดีนะครับนะ แล้วเราเข้ามาข้างในก็จะตื่น ตื่นตามากนะ การไหว้ขอพรก็จะสุดแล้วแต่ นะครับ แต่ละท่านเลย จุดประสงค์ของทุกท่านที่มาจุดประสงค์อะไรเราไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับนะ ก็จะได้ทุกอย่างนะ บางท่านก็สมหวังนะ บางท่านก็อาจจะสมหวังนิดๆนะ บางท่านก็อาจจะไม่สมหวังเลยก็เพราะว่า สิ่งที่ขออาจจะเป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ก็ลองขอดูก็แล้วกันนะครับ ส่วนด้านใน อลังการงานสร้างจริงๆนะครับ ตอนนี้นายเกษตรกำลังขออยู่นะ นะครับ คงจะ เป็นไป เป็นอะไรไปไม่ได้ นะ นอกจากจะขอโชคขอลาภนะครับ นะ เพราะว่าความหวังของเรายังมีอยู่ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปดูรอบๆนะ หลังจากที่เราไหว้เสร็จนะครับ อ่ะ ก่อนเข้าสถานที่นะฮะ ก็ สถานที่แบบนี้ท่านผู้ชมครับ กรุณาถอดรองเท้านะครับนะ ถอดไว้ข้างหน้านะครับ แล้วก็ข้างในสะอาดมาก สามารถเดินด้วยเท้าเปล่าได้เลยนะครับนะ ปูพรมอย่างดี โซนตรงนี้จะเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าหินสีมานะครับนะ โซนหินสีมา แต่ว่าสีมาเป็นรูปแบบแกะสลักแล้วนะครับ นะ เป็นรูป เอ่อ เป็นรูปปั้นนะครับ ข้างในสวยมาก นะ มีจุดที่จะให้ เอ่อ เซลฟี่ด้วยนะครับ แต่ ในจุดนี้ส่วนมากก็จะมากราบไหว้ขอพรทุกจุดก็จะมี คาถา เพื่อ อ่าสักการะบูชาทุกจุดจะมีคาถาไม่เหมือนกันนะครับผู้ชมครับ ต้องดูนะครับนะ นะ หลังจากที่โซนของ หินสีมาเนี่ยเราจะมองทะลุไปถึง ปราสาทของพ่อปู่ศรีสุโธเลย เพราะว่าจุดตรงเนี้ยอยู่ใกล้กันนะ อยู่ใกล้กันนะครับ แล้วก็ โซนด้านหลัง นะ โซนด้านหลังก็จะมี ศาลงูใหญ่นะครับ อยู่ด้านหลังนะครับนะ ก็เป็นศาลดั้งเดิม ของณที่ที่นี้เลยนะครับ นี่ความสวยงาม นะ <laughs> มี บ่อน้ำเป็นหมอกควันด้วยนะครับ นี่เราจะพาท่านผู้ชมนี่ฮะ ศาลงูใหญ่ จะอยู่โซนด้านหลังของปราสาทของพ่อปู่ศรีสุโธนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่กราบไหว้อีกที่หนึ่งนะครับ ศาลตรงนี้เป็นศาลดั้งเดิมของที่ตรงนี้เลย ที่ท่านดอกเตอร์มาซื้อก็คือศาลตรงเนี้ยมีอยู่แล้วนะครับ มีอยู่แล้ว ก็แค่ท่านได้บูรณะขึ้นนะครับ ให้ สวยงามกว่าเดิมนะครับ ให้ มีมนต์ขลังกว่าเดิมนะครับ แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็มาอ่านประวัติดูนะครับ ส่วนด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งฝั่งซ้ายนะ ฝั่งซ้ายของปราสาทพ่อปู่ศรีสุโธนั้น ก็จะมี พ่อปู่ อือลือนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมี พ่อปู่อะไร ชีปะขาว นะ เหมือนกันอยู่ใกล้ๆกันฮะสององค์นี้ท่านจะอยู่ใกล้ๆกันนะครับนะ ตัวนี้ก็สามารถที่จะมากราบไหว้ได้เหมือนกันนะ นี่ฮะ หันจะมาเป็นโซนด้านหน้าไม่ใช่ด้านหน้าโซนจะกลับแล้วอยู่ด้านซ้ายมือของเราอีกเหมือนกันนะครับ ก็จะมี เอ่อเป็นรูปปั้นของ แม่ศรีสุดา แม่ศรีปทุมมานะครับ มีสามท่านนะครับเป็น พระธิดานะครับ หรือว่าเป็นบริวารของพ่อปู่ศรีสุโธนั่นแหละนะครับนะ องค์ของ พระแม่สวยมากนะครับ เนี่ยอยากรู้อยากเห็นอยากมีประวัติให้เข้ามาดูด้วยตานะครับอันเนี้ยนายเกษตรจะ ถ่ายให้ดูคร่าวๆเท่านั้นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากเห็นรายละเอียดมากกว่านี้ ท่านผู้ชมต้องเข้ามาเองนะครับนะแล้วเราจะ เห็นด้วยตาแล้วเราจะตื่นเต้นนะครับ หลังจากนี้โซนด้านด้านหลังเลยด้านหลังไปอีกฝั่งหนึ่งของประตูทางออกนะครับนะ เราก็จะเห็น องค์ปู่พญานาคอีกองค์หนึ่ง ซึ่ง ตั้งตระหง่าอยู่ตรงนี้ ใหญ่มากนะครับ อาองค์นี้ เป็นองค์ เป็นองค์ของ น้องของปู่ศรีสุโธนะครับตรงนี้องค์ใหญ่มากนะครับ แล้วก็ ความงาม ความ การมีมนต์ขลังนี่โอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลยตรงนี้นะครับนะ เนี่ยครับเป็นองค์ที่ใหญ่แล้วสามารถที่จะลอด ลอดใต้ท้องของพ่อปู่ได้องค์นี้นะฮะ แต่องค์ด้านใน ด้านในที่ปราสาทนั้นไม่สามารถลอดได้นะครับนะท่านผู้ชมนะครับลอดไม่ได้ ต่อมาก็จะเป็นโซน ด้านนอก ติดทางออกเลยคือทางเข้าเราก็เห็นทางออกก็เห็นนะครับ ก็จะเป็น ตรงนั้น ท่านเขียนไว้ว่าเป็น ท้าวเวสสุวรรณ นะครับ เป็นรูปแบบจีนอ่ารูปแบบจีนนะครับทรงจีนนั่นแหละครับ แล้วก็จะมีมังกรใหญ่มาก นะครับ นะครับประทับอยู่ตรงข้างบนเศียรของท่านนี่เห็นไหมฮะดูด้านข้างก็จะเป็นทรงมังกรนะ นะครับ นะถัดออกมาอีกนิดนึงนะครับตรงที่เดียวกัน นะครับแต่อยู่ใกล้ๆกัน ตัวนี้จะเป็นองค์ดำนะ เป็นพ่อปู่องค์ดำเป็น ลูกชาย คนที่เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ของพ่อปู่ศรีสุโธนะครับเป็นเป็น พ่อปู่องค์ดำนะครับตัวนี้นะเนี่ยตรงที่นายเกษตรมาไหว้ตรงนี้ นะครับ เสียงน้ำนี่เย็นมากนะ แล้วก็ถัดมาอีกข้างองค์ดำนะครับ ก็จะมีเป็นสระน้ำเป็นศาลายื่นออกไปกลางน้ำตัวนี้สามารถที่จะให้อาหารปลาได้นะครับ ซึ่งการให้อาหารปลานั้น คนโบราณเขาบอกว่า
หว่านไกลๆหน่อย
จะมี อยู่มีกิน
ข้างนอกไม่ได้กิน
โดยที่จะไม่มีสิ้นสุดนะครับอุดมสมบูรณ์นะครับนะวันนี้สมควรให้นะฮะสมควรให้ไปที่ไหนก็สมควรให้เพราะตรงนี้เป็นศาลาของ หลวงพ่อนาคนะครับตรงนี้นะกราบไหว้ได้เหมือนกันตรงนี้นะฮะ แล้วก็จะมีอีกโซนด้านหลังก็จะมีองค์พญานาคสององค์พ่นน้ำอยู่ตรงนี้ อยากเห็นของจริง มาได้เลยตรงนี้นะผู้ชมนะนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผู้ชมครับชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมนะฮะเป็นกำลังใจให้กันนะครับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าว่าจะเป็นอะไร สวัสดีครับ